กันที่คุณทวีค่ะ พันตำรวจเอกทวีสอดส่องนะคะ ในฐานะที่เป็นหัวหน้าพรรคฝั่งประชาชาตินะคะ ก็พูดถึงจุดยืนของพรรคเหมือนกันนะคะ ว่าทางพรรคประชาชาติเนี่ยนะคะ เป็นพรรคเล็กก็ต้องอยู่กับพรรคใหญ่แหละ ซึ่งก็คือพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล จึงให้พรรคเพื่อไทยเป็นหลักในการไปรวบรวมมาว่าจะมีพรรคการเมืองไหนนะคะ เพราะว่าในกฎหมายกฎรัฐธรรมนูญเองก็การเลือกนายกต้องมีเสียงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเกินกึ่งหนึ่งพรรคการเมืองที่เป็นรัฐบาลจึงจะต้องไปรวบรวมรายชื่อ ส่วนเรื่องของความมั่นใจในการจัดตั้งรัฐบาลในครั้งนี้ พันตำรวจเอกทวีจะมั่นใจมากน้อยแค่ไหนไปฟังกันค่ะ
เล็กอะ ภาพที่ปรากฏเราก็ มันเหมือนภาพเหมือนเสถียรภาพทางการเมือง ไม่ดีละ ทุกทุกฝ่าย ทางดีที่สุดก็คือ มันจะเป็นผลกระทบต่อประชาชนก็คือการยุบสภา ดังนั้นการยุบสภาก็คือถ้าจะมีรัฐบาลใหม่ก็ต้องเป็นรัฐบาลที่มีนโยบายเดียวเพื่อยุบสภา สมัยอาจจะเหมือนท่านอนันต์ปันยารชุนก็เข้ามาเพื่อยุบสภาลักษณะนั้นนี้ ซึ่ง เราต้องมองภาพในอนาคตว่า เจ้าของอำนาจอธิปไตยจริงๆก็คือประชาชนประชาชนจะได้ กำหนด จากการเลือกตั้ง ซึ่ง ภาพอันหนึ่งที่เราเป็นห่วงคือการเลือกตั้งแม้จะมีกกตก็ตามแต่ว่ามันต้องเป็นการเลือกตั้งที่ บริสุทธิ์ยุติธรรมด้วยนะฮะ ภาพที่
ส่วนพรรคประชาชาติได้มองทางเลือกไหนไว้บ้างหรือไม่ ระหว่างโอกาสที่จะเป็นฝ่ายค้านหรือโอกาสที่จะยุบสภา เรื่องนี้พันตำรวจเอกทวีมองว่าตอนนี้พรรคเพื่อไทยยืนยันว่าสามารถรวบรวมเสียงได้ ซึ่งก็มีกติกาว่าอย่ามีพรรคร่วมรัฐบาลเป็นเสียงข้างน้อย ซึ่งผิดหลักประชาธิปไตย เราก็ต้องหาทางออกนะคะ อย่าให้ใครมาครอบงำพรรคประชาชนก็ไม่ควรที่จะมาข่มขู่หรือว่าครอบงำอีกหนึ่งคำถามค่ะ ผู้สื่อข่าวถามว่าหากไม่สามารถดีลกับพรรคประชาชนได้ล่ะ ควรจะเป็นทางเลือกในการยุบสภาหรือไม่ พันตำรวจเอกทวีมองว่าก็อยู่ที่พรรคเพื่อไทยค่ะ และพร้อมนะคะที่จะสนับสนุนพรรคเพื่อไทยและพรรคประชาชน ถ้าเขารวมการจัดตั้งรัฐบาลนะคะ เป็นพรรคใหญ่ตามระบอบประชาธิปไตย
มันเหมือนมี กติกาอันหนึ่งแล้วก็อย่าให้มี
เราจะใช้ระบอบเสียงข้างมาก ยืนยันว่าต้องการเป็นรัฐบาล
รัฐบาลเป็น เสียงข้างน้อย
เราพร้อมค่ะแต่ถ้าเป็นพรรคที่มีเสียงข้างน้อย
ซึ่งก็ผิดหลักประชาธิปไตย เราก็ต้องหาทางออกที่
แล้วไป
อย่าไปให้
รวบรวมมาก็ถือว่าไม่เป็นไปตามหลักประชาธิปไตย ทั้งนี้มองว่าการเป็นฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาลเป็นเรื่องที่มีเกียรตินะคะ และเราไม่สามารถเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลได้ จึงขอดูแนวทางค่ะ ที่ตรงตามอุดมการณ์ของพรรคเราก่อนค่ะ
การเป็นฝ่ายค้านหรือรัฐบาลก็เป็นเรื่องที่มีเกียรตินะฮะก็ก็ แล้วแล้วพรรคเราก็เป็นพรรคแค่ ไม่สามารถที่เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลได้เราก็ต้อง ดูยังไงที่ตรงกับอุดมการณ์ของของพรรคเรานะครับ
แล้วข้อถกเถียงที่ยังบอกว่ายุบได้ยุบไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ มองยังไง
อันนี้มันก็มีข้อยุติอยู่แล้วนะฮะเพราะว่า ประเทศไทยเรา เขียนว่า รัฐ รัฐสภา รัฐบาลศาลองค์กรอิสระและหน่วยงานของรัฐ ต้องปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญกฎหมายและหลักนิติธรรม อะไรที่เป็นความเห็นเกินกับรัฐธรรมนูญเนี่ยเพราะกฎหมายสูงสุดเนี่ย รัฐธรรมนูญก็เขียนว่าไม่ได้มีห้ามการเป็นฝ่ายค้าน
ถ้ามองฝั่งพรรคประชาชาติก็รอพรรคเพื่อไทยอะค่ะ
ค่ะ
จะจับมือกับพรรคประชาชนก็พร้อมเหมือนกัน
อืม
พร้อมเป็นทั้งฝ่ายค้านแล้วก็ฝ่ายรัฐบาลด้วย
ค่ะวันนี้เรานำเสนอในหลาย ๆ มุมมองนะให้กับคุณผู้ชมได้เห็นท่าทีของของนักการเมือง
อา ค่ะค่ะ
อันนี้ฝั่งของคุณวราวุฒิศิลปะอาชานะคะพรรคชาติไทยพัฒนาทางผู้สื่อข่าวเนี่ยถามหัวหน้าพรรคว่าคิดเห็นยังไงนะเรื่องของการยุบสภาว่าตกลงแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าจำเป็นต้องยุบสภาในเวลานี้คุณวราวุฒิคิดเห็นอย่างไรบ้างส่วนตัวที่เป็นพรรคร่วมเนี่ยเห็นด้วยหรือไม่อย่างไรคุณวราวุฒิบอกแบบนี้นะคะว่า
พัฒนาเนี่ย
ไม่มีความคิดเห็นเพราะว่าการทำงานของพรรคชาติไทยพัฒนาเนี่ยหลังจากได้รับเทียบเชิญจากพรรคเพื่อไทยในการทำงานเมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองเมื่อปีหกเจ็ด
ตั้งแต่ตอน
ทางพรรคก็ยึดถือแนวทางปฏิบัติมาโดยตลอดซึ่งมาถึงตอนนี้ก็ยึดแนวทางเดิมการที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลส่งเทียบเชิญมาจนถึงวันนี้ก็ยังคงดำเนินการอยู่ยังคงเป็นไปตามนั้นผู้สื่อข่าวถามเลยค่ะว่า เป็นพรรคร่วมได้รับการเทียบเชิญได้รับการติดต่อจากพรรคภูมิใจไทยบ้างแล้วหรือไม่ค่ะ
การที่เพื่อไทย
ส่วนตัวแล้วได้รับการติดต่อจากภูมิใจไทยบ้างไหมคะ
ก็มีการพูดคุยกันเป็นเรื่องปกติแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคงจะไม่ใช่เป็นเรื่องส่วนตัวนะครับคงต้องทำอะไรเนี่ยของชาติไทยเราเนี่ยเรามีอยู่ไม่กี่คนก็จริงแต่ก็ให้เกียรติทางสมาชิกทุกคนแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ในพรรคทุกคนในการหารือกันนะครับ
มีการพูดคุยตามปกติแต่ว่า
ค่ะ
ก็มีการพูดคุยกันเป็นเรื่องปกติแต่ว่า
ไม่ได้มีการพูดคุยกันในเรื่องส่วนตัว
ผมคิดว่าเวลามีปัญหาก็ให้ประชาชนครับพี่น้อง
ส่วนทางวันนี้ถ้าเกิดว่าไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้เห็นด้วยไหมว่าจะต้องมีการยุบสภาคุณวราวุฒิมองว่าเวลานี้นะ
พี่น้องประชาชน นะครับ เราทั้งประเทศเนี่ยเป็นคนตัดสินใจก็น่าจะเหมาะสม
ปัญหาที่เกิดขึ้นคือต้องให้พี่น้องประชาชนเป็นคนตัดสินใจ
ผมคิดว่าให้พี่น้องประชาชนเป็นผู้ตัดสินใจ
น่าจะเหมาะสมก็คือคืนอำนาจให้กับพี่น้องประชาชน
ใช่ครับ
นี่ในความเห็น
อืม
ไม่ใช่ให้กับประชาให้กับพรรค
ของคุณวราวุฒินะคะ
ไม่ใช่ให้กับพรรคนะให้พี่น้องประชาชน
อีกพรรคหนึ่ง
ก็เป็นอีกพรรคร่วมที่ก็จะร่วมทั้งสองฝั่งเลยหรือเปล่านะคะ
คือเมื่อวานเนี่ยพยายามที่จะแกะคำสัมภาษณ์หัวหน้าพรรคกับสมาชิกของพรรค
อา เออ
ว่าบางอย่างเอ๊ะตกลงแล้วเนี่ยเขาได้พูดคุยกันไหมได้ประชุมกันหรือเปล่าเพราะว่าตามมติข้อบังคับของพรรคเนี่ยก็ต้องมีการพูดคุยกันก่อนหรือถ้าจะไปเทียบเชิญอีกฝั่งหนึ่งอาจจะไปในทางส่วนตัวไหมอย่างไร
อืม
วันนี้ผู้สื่อข่าวสัมภาษณ์ทั้งสองท่านเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมคุณอาม
มาดูกันที่ฝั่งของคุณเฉลิมชัยก่อนดีกว่าค่ะ ฝั่งคุณเฉลิมชัยเนี่ยก็พูดถึงกรณีที่คุณเดชอิศนะคะระบุว่าหากว่าพรรคประชาธิปัตย์ไปจับมือกับภูมิใจไทย ตนเองเนี่ยจะลาออกจากสมาชิกพรรคได้พูดคุยกันเรื่องนี้กับคุณเดชอิศหรือเปล่าคุณเฉลิมชัย คุณเฉลิมชัยบอกว่ายังนะยังไม่ได้มีการพูดคุยกันค่ะ ส่วนที่ว่าการออกมากล่าวเช่นนี้เป็นการปิดประตูจับมือของพรรคภูมิใจไทยหรือไม่ คุณเฉลิมชัยก็บอกว่าก็ยังไม่ได้พูดคุยกันเลย หากว่าจำเป็นต้องยุบสภาล่ะ พรรคประชาธิปัตย์พร้อมแล้วหรือไม่ เรื่องนี้คุณเฉลิมชัยได้แต่ยิ้มแล้วก็บอกว่าพรรคการเมืองก็พร้อมหมดนั่นแหละค่ะ
อิดมาพูดอย่างนี้ก็คือปิดประตูตายกับพรรคว่าถ้าพรรคประชาธิปัตย์ไปร่วมงานกับพรรคภูมิใจไทยจะลาออกจากสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ตรงนี้
อธิบายเลยครับต่อครับ
ความชัดเจนจาก
ยังไม่ได้คุยกันเลย
แล้วถ้าคุณเดชอิดมาพูดอย่างนี้ก็คือปิดประตูตายกับพรรคภูมิใจไทยเลยใช่ไหมคะ
ยังไม่ได้คุยกันเลยนะ
แล้วส่วนวันนี้ถ้ายุบสภาที่พรรคประชาธิปัตย์พร้อมไหมคะถ้าจำเป็นจะต้องยุบสภา
แล้วจะคุยกันได้เมื่อไหร่คะ
ว่าถ้า
นี่ฝั่งหัวหน้าพรรคค่ะ
ค่ะ คือคุณเดชอิศเนี่ยเขาให้สัมภาษณ์ใช่ไหมบอกว่าถ้าเกิดว่าประชาธิปัตย์เนี่ยตัดสินใจร่วมมือกับพรรคภูมิใจไทย ก็จะลาออกจากพรรคประชาธิปัตย์
อืม ใช่
ลองฟังชัดๆจากคุณเดชอิศหน่อยนะคะว่าให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นนี้ละเอียดยังไงคะ
คืออยู่ที่ที่ประชุมร่วมครับแต่สำหรับผมนะครับก็อยากฝากไปถึง นักการเมืองพรรคอื่นด้วยครับโดยเฉพาะพรรคประชาชน ผมชื่นชมพรรคประชาชนนะครับ ผมคิดว่าพรรคนี้เป็นความหวังของประเทศชาติในโอกาสต่อไป แต่อยากเตือนน้องๆว่า รอบหน้าต่อให้น้องได้มาสี่ร้อยจากห้าร้อยที่นั่งน้องก็มาบริหารประเทศนี้ไม่ได้หรอกถ้ายังมีสวนี้อยู่ยังมีองค์กรอิสระที่ตั้งจากสวชุดนี้อยู่ เพราะอยากฝากเป็นข้อคิด เพราะผมเนี่ยอาจจะเล่นการเมืองอีกสักรอบหรือสองรอบ ก็กลับไปอยู่บ้านแล้ว
อืมนะคือก็เตือนแหละว่ารอบหน้าเนี่ยต่อให้ได้มา
ค่ะ
สี่ร้อย ห้าร้อย ที่นั่งก็ไม่สามารถบริหารประเทศได้นะคะ แล้วก็ถามย้ำนี่แหละว่าตกลงจะลาออกไหมคุณเดชอิศก็บอกว่า
ค่ะ
ยืนยันว่าจะลาออกจากสสแน่นอน แต่ว่าส่วนที่มีสสเห็นด้วยกับแนวทางของเขาหรือไม่อย่างไรเนี่ยอันนี้ไม่ได้คุยนะก็ต้องดูเรื่องของข้อกฎหมายข้อเท็จจริงด้วย ผู้สื่อข่าวถามเพิ่มเติมถึงจุดยืนในการร่วมรัฐบาลว่าจุดยืนทั้งหัวหน้าพรรคเลขาธิการพรรคยังคงเป็นทิศทางเดียวกันอยู่หรือไม่ค่ะ
ว่าไปร่วมคืออยู่ที่ที่ประชุมร่วมครับแต่สำหรับผมนะครับ ถ้าเกิดมติของที่ประชุมว่าไปร่วมกับภูมิใจไทยนะครับผมคงต้องลาออกจากการเป็นสสครับ
เอาสสของเพื่อไทยเลยไหมครับ ถ้าลาออกจากประชาธิปัตย์
ไม่ครับกลับบ้านครับอาจจะไม่วางแต่ว่าลาออกไปตั้งหลักก่อน นะครับเพราะว่าต้องอธิบายให้ชัดว่าผมมาเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ยได้มากำกับดูแลกรมที่ดินเห็นเรื่องเขากระโดงนี่ชัดแจ้งมากแล้วก็รู้ชัดว่านี่นี่คือที่หลวงและผมประกาศไว้ก่อนว่าก่อนที่เข้ามารับตำแหน่งว่าที่หลวงต้องเป็นของหลวงเท่านั้นทุกตารางนิ้วในเมื่อผมมาเห็นอย่างนี้เนี่ยผมรู้ในอดีต เพราะว่าพรรคพรรคเขาเนี่ยดูแล กรมที่ดินเป็นว่าการมหาดไทยพรรคเขาดูแลการรถไฟดูแลกระทรวงคมนาคมมันก็เลยทำอะไรไม่ได้มาโดยตลอดแต่วันนี้พอท่านภูมิธรรมเวชยชัยมาเป็นมทหนึ่งผมมาเป็นมทสามดูแลกรมที่ดินก็เห็นแล้วว่าช่องว่างมันอยู่ตรงไหนเราต้องทำไม่ได้เมื่อประกาศไปแล้วและทำไม่ได้ผมก็กลับบ้านนะครับ คืออยู่
ยังเห็นทิศทางไหมคะว่าพรรคประชาธิปัตย์หัวหน้าพรรคกับเลขาธิการพรรคได้คุยกันหรือยังคุยกันก่อนประชาธิปัตย์ตอนนี้ต้องคุยกันก่อนนะเพราะว่าอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญทิศทางจะเป็นกันอย่างไรขณะที่ฟังค่ะ
อืม ค่ะ ใช่ อีกหนึ่งพรรคไหมคะ ไป
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ